สวัสดีนะครับผม ก็นะครับวันนี้มีลูกค้านะครับมาช่วงเช้านะครับตอนนี้2ตัวแล้วนะครับ ก็มียันม่าทั้งหมดเลยนะครับ ของพี่เป็นอะไรบ้างนะ
ข้างใน
ข้างในดัง
ดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ไอตัวนี้ดังใช่ไหม
ครับที่ว่าโทร
ไออะไรตัวเนี้ย
ตัวนี้กินน้ำมันเครื่องวันละครึ่งลิตร
โอ้ แล้วก็จะทำเป็นเดิมๆหรือไงพี่ตัวนี้
ก็ว่าจะเอาไล่ข้าง
ไรข้างด้วยก็คือใส่120เหมือนเดิม
มันต่างกันเท่าไหร่
500
500
ครับ
ดึงบอกมันทนไหม
มันก็ทนนะพี่เขาก็ไปสูบใดนะ
ถ้าสูบ 150
ใช่ บางคนไปสูบใดนะสูบเป็นอาทิตย์เลยนะดับทีนึงอะ
ผมกลัวว่าแช่หลายๆวันนะ เป็น 4-5 วันอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็เหมือนกันแหละไม่แตกต่าง
แตกต่างนะ
ครับ
หมุนหนักกว่าไหม
ว่าเท่าเดิมนะ
เท่าเดิม
แหม่ นี่ตัวนี้เนี่ย120อัพ150เนี่ย
คือว่าถ้ายัด ใส่สปริงไล่ข้างหมดแล้วมันก็หมุนไม่หนีเครื่องเดิม
แทบจะไม่มีความแตกต่างเลยพี่เพราะยกวาล์วแล้วมันก็ปล่อยลมทิ้งหมดแล้วไง อันเนี้ย
ถ้าไม่เปลี่ยนลูกปั๊มมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ไม่เปลี่ยนลูกปั๊มเหรอ
150ยัด150
มันต้องดูก่อนพี่อะไรมันเป็นอะไรบ้างแล้วพี่
ก็เปลี่ยนทั้งลูกสูบเปลี่ยน
ก็คือตีง่ายเลยพี่บวกจาก120ไปแค่500แค่นั้นเอง
ใหม่หมดอะ
ต่างกันหน่อยเดียวเอง
แค่นั้นเอง
ต่างนิดเดียวเอง
ครับเพราะลูกปั๊มอะไรมันตัวเดียวกัน ปั๊มหัวฉีดตัวเดียวกันหมด
เอา150เลย
เอาได้ครับแล้วก็ไล่ข้างเนาะตัวนี้เนาะ อันนี้มัน120ไหม
อันนี้ทำเดิมพี่ตัวนี้ทำเดิม
115 อันนี้ เดิม
แก้แค่ว่ามัน
แค่ว่าเสียงดังอย่างเดียว
ดัง
ได้นะครับ แล้วก็ของพี่อะไรนะ
ไอเปลี่ยนฝาข้างพี่
อ๋อเปลี่ยนฝาข้าง นี่นะครับอันนี้ก็เป็น LM นะครับ115นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนฝาหมุนเป็นฝาหน้านะครับโค้งหน้านะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จากไหนนะพี่อะ
ไอ้บ่อถ้ำครับ
บ่อถ้ำ พี่อะ
โลกบาน
มันโซนกำแพงเหมือนกันนะ
โซนเดียวครับแต่หมู่บ้านนกกระแดง
อ๋อ
เขาเคยมาแต่เราจำไม่ได้
อ๋อครับ
เคยมารอบแล้ว
<laughs> ครับได้ โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะเราลองหมุนดูก่อนตรงนี้นะครับ ว่าอะไรมันดังนะครับ
เพราะว่าผมรับจ้างอุ้มนาด้วยเผื่อตัวนั้น
มา ขวางไหม
กินน้ำถูกกว่า 120 ตามอีกครึ่งนึงอีก
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงแป๊บนึงนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวจะ รื้อเครื่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนฝาข้างหัวหน้าก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่เยอะนะครับ นี่
มีอะไรถามได้
ก็ เฟือง2ตัวนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็นี่ เพลาเฟืองสะพานนะครับแล้วก็เพลามือหมุนนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้ก็อันนี้สรุปแล้วก็ฟิตใหม่ใช่ไหม โอเคนะครับ ก็จะขออนุญาตรื้อแป๊บนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเสียงอะไรมันดังนะครับผมคิดว่าน่าจะปืนขี้กากแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ พี่ก็บอกไล่ข้างเนาะ ใส่สปริงวาล์วสปริงกาวนานะครับ1ชุดนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อะไร
ถือว่า
นี่ของใคร
50อ่ะ
อ๋อ ไอ้ลูกปืนดีไหม
เปลี่ยน
เขาบอกแล้วใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับก็คือไอ้ชุดไล่ข้างอะไรไม่เอาหรือครบเลย
ยังไม่ถามเนี่ย
เหรอ
เขาบอกทำ150อย่างเดียว อ๋อกินข้าวเดี๋ยวทำนะ
<laughs> เดี๋ยวรอพี่เขาไปกินข้าวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูทีเดียวเลยนะครับ ก็ดูแล้วเขาจะสูบน้ำบ้างวะ
เราดูเขาอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะของเครื่อง เขาเรียกเขาก็บอกอยากแรงเสร็จคุณเนาะ
อยากแรงไง แต่ต่อยังไงกับเครื่องนู้นก็ สำโลกกันหน่อยเด้อวันนี้คำๆเข้ามาเอา โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เริ่มประกอบเลยนะครับ นะครับ ก็ สำหรับสปริงนะครับ นี่นะครับใส่เรียบร้อยนะครับสเต็ป2ตัวนะครับ ก็จะมานี้นะครับตรวจความเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับถอดเปลี่ยนด้วยนะครับ จากฝาเก่านะครับ บางคนลืมใส่นะครับน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ ภายในก็ไม่มีอะไรนะครับตามนี้นะครับอันนี้ฝาวาล์วเปลี่ยนสปริงไหมยัง โอเคนะครับก็ เดี๋ยวสำหรับโอลิงตัวนี้นะครับนี่นะครับ มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับมันจะมีวิธีดูนะครับ ดูแบบง่ายๆนะครับ พวกนี้นะครับเวลาถ้าเราลืมใส่นะครับหรือว่ายังไงนะบางทีบางคันน้ำมันเครื่องอาจจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นแป๊บเดียวเครื่องร้อนอาจจะลงเองนะครับประมาณนี้นะครับ มันมีวิธีดูนะครับ ผมจะเช็คทุกครั้งนะครับเวลา ตอนติดเครื่องนะครับ อันนี้ไม่มีทางลืมแน่นอนนะครับ ถ้าลืมน้ำมันเครื่องขึ้นไม่ดีนะครับรับประกันได้นะครับบางคันไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับโอลิงตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ ฟิตใช่ไหมโอเค ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับก็สำหรับตัวที่บอกว่ามีเสียงดัง จากลูกปืนนะครับ โอ้โห หลางหลุดแล้วนะครับนี่ ถือว่าโอ้โหเอาเรื่องแล้ว <laughs> ดึงออกได้เลยต่อ เม็ดอ่ะ นี่นะครับ นี่
จะหลุดอยู่เลย
จะหลุดอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปนะครับ มันน่าจะไปขี้กากก็แต่ลูกปืนแต่มันต้องแตก แล้ว
เปลี่ยนหมดเลย
มันเป็นมานานยังพี่ตัวนี้
มันเพิ่งดัง
เพิ่งดัง
ได้3 วันทีแรกมัน
อ๋อ
เร่งต่ำๆมันไม่ดังพอเร่งหนักๆปุ๊บดัง
ครับ อ๋อมันรถสูบน้ำตลอดใช่ไหม
ครับสูบน้ำตลอดเลยไม่ได้ย่ำน้ำทีแรกย่ำทีนี้เอาลงมาดึงน้ำ
ได้ โอเคนะครับยังไม่คนเลยนะพี่เนี่ย
โอ้โหไม่ไหวดังนะน่ะดังสะท้านเลย
<laughs> เอาโอเคนะครับก็เดี๋ยวได้เปลี่ยนลูกปืนโละเลยเนาะ
ครับ
อีตัวนู้นก็เปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหมอีกเครื่องหนึ่ง
เปลี่ยนหมด
อ่ะโอเคได้ ไอ้ตัวนู้น115ทำเป็น115เหมือนเดิม
ครับ
อ่ะโอเคนะครับ เอ้แก้ขาก็มาให้ก่อนเนี่ย ดูที่มันยันเพราะอะไรเดี๋ยวกูจะลูกปืนไปเทียบดูก่อนเนี่ย
ฝาลูกปืนมันหลุด
ของมันแน่นะ
มันเท่ากัน
มันหลุดไปเรื่องให้ลูกปืนหลุดมาเลย
มันมีอะไรอยู่ในรูเปล่าวะ
ต้องอะไรเย็น
ใหญ่เลยแล้วทางเงินเดือน
ไม่มี
มันก็ไม่น่านะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่กึ่งกลางเวลาใส่กับแล้วมันอยู่อย่างนี้เนี่ย อีกคราวนี้ตรงนี้เอามายัดดูดิ มันเร่งไม่ได้ ได้ไหม ต้องใส่ด้วยก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องเจียนหลบหน่อยนึง ขาเนี่ย
เป็นตัวของคุณเม็ดใหญ่
ฮะ
มันจะมีสองตัวมัน ตัวมันจะเม็ดเล็กหรือตัวไหนที่ไหน
มีอ่ะ ลองดูดิ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับพอก่อน ก็วิธีเช็คนะครับดูนะครับปั๊มดีไม่ดีนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ลองหมุนดิ นี่มาแล้วนะครับนี่เขียวแล้วอย่างเงี้ยถือโอเคนะครับ ติดเลย ทำไมมันหลวมแงกๆไหม อะไรทำไมโอ้โห เฮ้ย จิ้งจก ไส้แตกเลย
ลอกหนังออกเลย
<laughs> ล็อกเลย ล็อกเลยล็อกเลย เป็นไข่แล้วมั้งเนี่ยเหมือนก่อนเลยอะ เอาแล้วทางต่อบาบ พอ อ่ะไปถ่ายหน่อย ก็จากเดิมนะครับที่เขาบอกว่าไม่มีกำลังนะครับใน เวลาไถรอบต่ำใช่ไหม นะครับก็ถือว่าสู้ดีนะครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆเนาะ ก็จากของเดิมนะครับที่ว่า เวลารอบที่ว่านั้นมันจะไม่มีกำลังครับคือต้องคลายตัวนี้ช่วยหน่อย เพราะว่าเวลาโหลดปุ๊บควันไม่มีนะครับควันไม่มีต้องคลายนะครับต้องคลายออกช่วยหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่คลายเลยมันก็จะไม่มีกำลังนะครับ เดี๋ยวผมจะคลายดูนะครับ อันนี้คือผมคลายไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นเหมือนเดิมของเขานะครับ ให้ดูความแตกต่างนะครับ คือถ้าขันเข้ามากควันน้อยแต่มันจะไม่ค่อยสู้นะครับ นี่ไปแล้วนะครับนี่คือรอบเดียวกันเมื่อกี้นะแล้วลองคลายออกนะครับ แล้วควันจะไม่มีนะครับเวลาสังเกตดูตอนเครื่องจะดับนะครับ อันนี้คลายประมาณหนึ่งรอบนะครับ แล้วควันมีแล้วครับ นี่นะมาแล้วนะครับนี่ นะครับก็คือ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูนะครับระหว่างที่ว่าคลายออกนะครับ คลายออกกับของเดิมที่ว่าเขาหมุดเข้าไว้นะครับ ถ้าคลายออกเนี่ยมันจะสู้ดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการเช็คง่ายๆนะครับช่างต่อ จับเครื่องเลย เครื่องมันดันมาว่ะนะจับไปก่อนนะอย่าไปอย่าไป นะครับ ก็ถ้าเกิดใครเจออาการนี้นะครับก็ นี่นะครับคลายน็อตตัวเมียออกแล้วก็บิดแกนออกมานะครับ ลองทีละครึ่งรอบก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าควันมันเยอะเกินไปก็ขันเข้า ค่อยๆลองทีละหน่อยนะครับปรับไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับก็ถือว่าเครื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของก็ลองไปเช็คดูลองไปเทสดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องอื่นกันต่อไปนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ ใส่ลูกสูบไปยัง
ใช่แล้ว ยังไม่ได้ขันเลย
นะครับนี่จะเป็นลูกสูบ150นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็115เนาะตัวนี้ แท้ทั้งหมดนะครับทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะบอกความแตกต่างนะครับไอ้ลูกสูบนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับถ้าเป็นรุ่น เก่าๆนะครับรุ่นแรกๆนะครับมันจะมีกายันมาในลูกนะครับเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่น150นี่จะไม่มีนะครับจะไม่มีตีกามานะครับ บางคนไม่เข้าใจหาของเทียม <laughs> ของมันมีมันก็ดีของเทียมเนาะก็จะหามาขายเหมือนกันแหละ ไม่มีนะครับของเทียมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับ150นะครับจะมีเนี่ย120มีไอ้ตัวเนี้ยมีนะครับ ของเทียมนะครับ ก็ บางคนไปดูที่ลูกสูบนะครับลูกสูบมันจะไม่มีกานะครับยันมา150นะครับ แต่ว่ากล่องนะครับกล่องมันมาเป็นแท้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับกล่องมันนะครับ นี่นะครับ ก็จะไม่มีแท้กว่านี้แล้วนะครับ มันก็มีแท้เดียวนะครับแล้วก็มีแท้แท้ <laughs> แต่นี่เกือบแท้นะ เคยเจอป่ะไอ้ตอง <laughs> ลูกค้าเขามีอย่างนั้นด้วย บางคนไม่รู้นะครับมาไปเปิดกล่องดูปุ๊บนะครับแล้วก็ไปดูลูกสูบ นึกว่าเป็นของเทียมไม่มีกายันมาแต่ก็กล่องยันมาได้ใส่ไปอ่ะ <laughs> โหก็ปวดหัว บอกจะมีตรงไหนของเทียมมาบอกผมบ้างผมจะซื้อมาขายบ้าง <laughs> แล้วก็ฝาสูบนะครับฝาสูบจะไม่ทำมานะครับ120นะครับของเทียมนะครับ มันจะมีแค่115นะครับ115มีของเทียมนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ยังไม่สุดเลย อ่ะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอชุดไล่ข้างอย่างเดียวนะครับนี่ลูกปืนก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับนี่นะครับปืนใหม่นะครับ ปืนข้อนะครับ แคมไม่เอาไหมพี่ <laughs> มาโกพัง
ไม่เอาพี่ ตัวพังที่บ้านน่าจะมีอยู่คันที่มีแคม
พังยัง
ยัง
เหนียวเนี่ยแต่จริงมันต้องพังแล้วนะพี่
เหนียว ไฟแลบอยู่
<laughs> ก็ ยิ่งแต่งเยอะนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับยิ่งแต่งเยอะมันก็ต้องพังนะครับมันจะไวจะช้าในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือต้องทำใจไว้เลยนะครับยิ่งแต่งมากยิ่งพังมากนะครับพวกนี้นะครับ
ก็เลย ทำเครื่องนี้ไว้ standby
เอาเนื้อเหนียวเอาของพี่มีตัวย่ำอีกตัวหนึ่งเหรอ
มี150 150หน้ายาว
อ๋อตัวแท้ใช่ไหมตัวแท้ อ่ะโอเคได้ ก็คือตัวนี้ก็ยังไม่เอาไปย่ำ
ก็เอาไปดึงน้ำเนี่ย
อ๋อไปดึงน้ำก่อน
ดึงน้ำสองตัวย่ำตัวนั้นมันมีครบเลย
ไอ้ตัวนู้นไล่ค้างยัง อ๋อมีครบแล้วอันนี้ซื้อเข้ามาใช่ไหม
ซื้อมือสองมา
อ๋อก็
ก็แกะมาเจอแหวน5ตัว
แหม
โอ้โห
ใครเล่นแหลงแผงกันนะ แต่แหวน5ตัว เอาว่ากันไปที่จะ6ตัวผมก็ทำไม่ได้นะพี่
แค่นั้นมันก็ถมน้ำมันทิ้งนะ5ตัวมันดันเยอะ
มันจะดืดหน่อย มันดันออกรูระบายพี่
ดันออกเรือบาย
พี่ต้องไปดูลิ้นตัวนี้มันเนี่ยบางทีไปที่กล่องดำ เปลี่ยนหายเลย
พอแก้มาเหลือ4ตัวไม่ค่อยถมแล้ว
เหรอ
ไม่ค่อยกินน้ำมันเครื่อง
เอาออกไงหรือเปลี่ยนปลอกลูกแหวนใหม่
เอาออก เปลี่ยนปลอกลูกแหวนใหม่ไปแล้ว
อ๋อ
ดึงน้ำบ่อนี่ออกเลย3 วัน 3 คืนลิตรนึงอ่ะ
อืม
ชักมาหายไปครึ่งครึ่งท้าย
อืม
ไอตอนมีแหวน5ตัวนะ
ใช่
ถมข้างบ่อดำปือ
กำลังต่างกันไหม5ตัว4ตัว
5ตัวกำลังดีกว่า
ดีกว่าไง
10เลย
เหรอ
ทำมาที่แรกพอเหลือ4ตัวกำลังมันหายไป
ต้องรอ6นะต้อง
เอาแบบหมดลูกเลยก็ได้
เอาให้หมดลูกกันถึงบนจันบนลงล่างนั่นน่ะใส่2ชุด นั่นบ้านยังดีอยู่ป่ะ ดี ยังดีเนาะเอาใช้ไปก่อนนะพี่
ครับ
โอเค
อีกเครื่องนู้นใส่พานใหม่เครื่องเปลี่ยน
อ๋ออินุเปลี่ยนมาแล้วใช่ไหมดูเขานะอย่าไปขว้างเขาทิ้งหมดนะ นี่นะครับสายพาน อันนี้วาล์วอะไรไม่ต้องตีเนาะดีเนาะ โอ้นี่นะครับ
ไหน
อันนี้ฝาดีนะครับใช้ได้เลยนะครับ วาล์วเนี่ยมันก็จะจมประมาณระดับนี้นะครับ มันปกตินะครับของ ยันมานะครับ แต่ฝาใหม่รู้สึกว่าจะจมมากกว่านี้นะครับ ฝาใหม่ตอนนี้นะครับ นี่นะสังเกตมองข้างนะครับ
เอาเขา
ในตัวเรายี่ล่ะ ทำไมยังฝา
บอกยังไง
อันนี้วาล์วพี่ตีมารอบนึงแล้วใช่ไหม
ตีมารอบ
เป็นไงมันจมหรือมันยังไงเริ่มรั่ว
ไม่รู้
ที่ว่าใช้ไม่เท่าไหร่อะ
มันกินน้ำมันเครื่อง
ไม่เกี่ยวกับวาล์วพี่
ไม่เกี่ยวกับวาล์ว
ไม่เกี่ยว กินน้ำมันเครื่องเป็นที่ปอกลูกแหวน พวกนี้มันมีซินอยู่แล้วมัน ไม่ลงไปได้หรอกเพราะคูต้ายังไม่มีซินยังอยู่ได้เลย ซินบอกวาล์ว ส่วนมากจะรอดมาจากแหวน เพราะยันมามันชอบเป็นอย่างนั้น แหวนหนา อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตุ้มเบี้ยวนะครับ เห็นนะครับ ก็สปริงใส่เรียบร้อยนะครับ สเต็ป2ตัวนะครับก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างเลยนะครับ อ่ะตัวรู้เป็นไง ตัวนี้เดิมๆนะครับไม่ใส่สปริงอะไรเลยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับโอลิงนะครับอย่าลืมนะครับ ไม่เปลือกกิ๊บเลยอะ รถมือหนึ่งไงเนี่ยพี่
ผมซื้อมือสองมา
เหรอ
ว่าเจ้าของเขาซื้อมือหนึ่ง ผมแก่ใช้
อ๋อ
ทำนาเขาเต็มของเขาหมดเลย
<laughs> สภาพกิ๊บเลยใน
เพิ่งแกะครั้งแรกเลย
อ๋อโอ้ตั้งกระซื้อนะ
เขาซื้อมา
โอ้ถือว่าเหนียวเนี่ย ถ้าลูกปืนไม่ดังนี่
ถ้าซื้อแต่ผมก็ยังไม่ทำมันไม่กินน้ำมันเครื่องเลย
โอเคนะครับโอ้โหถือว่าทนมากดูแล้วน่าจะ10ขึ้นแล้วมั้งเนี่ย10 ปีอะ
10 กว่า
ครับ แล้วพัดลมเปลี่ยนลูกปืนเหรอ
ครับ
ลูกปืนก็หมุนเวียนดีก็ไม่เลย
เป็นไงนะ
ลองที่หมุนด้วยนะห้องดี
อันนี้ชาร์จลองแล้วใช่ไหม โอเค
ลูกปืนก็เนียนจริงๆหมุนจริงหมุนเอ๊ะมันก็หมุน
อืม
แต่มัน เข้าเรื่องเขาบอก
โอ้
มันเข้าออกได้
มัน เป็นที่เผาพี่ ทำอะไรไม่ได้ ต้องใช้ไปอย่างนี้เลย เป็นที่เผา
มันไม่แตกหรอมั้ง
เฮ้ยไม่แตกมือไม่เกี่ยว ไอ้ที่รุ้นนี่เผาแกนเผาเลยเนี่ย
มันจะคอนนิดหน่อย
แต่ไม่หลุดออกมามั้ง
ไม่รุดไม่รุดไม่รุดมันมีบ่าไหนอยู่ ไอ้พวกนี้ใช้แตกเดียว
แต่ก็เปลี่ยนยันโครง
ใช่
เปลี่ยนทั้งโครงเลย
<laughs> เออ เพราะว่าไม่แตกแล้วปืนพวกนี้เนี่ยยังนิ่มเลยเนี่ยปืนดีเนี่ยสภาพเนี่ย กิฟเลย ใช้ได้เลยไม่มีปัญหาแล้วแค่นี้โอ้โหมันคันยิ่งขึ้นอีก <laughs> เห็นไหม พอลืมหลุดแล้ว มันจะไปขัด
เรียมตัวนิดเดียว
พวกนี้ก้านมันบอบบางนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับมันชอบแตกนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวได้ลองติดฟังเสียงดูนะครับ นี่ภายในก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับทั้งสองเครื่องเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเครื่องนี้ก่อนกันอ่ะ ดูสินิ่มไหม นิ่มเงียบกิ๊บ <laughs> ทั้งปั๊มทั้งหัวฉีด <laughs> อ๋อปั๊มดังแล้วเอ้า ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ ควันเยอะว่ะ <laughs> ถือว่าโอเคนะครับระดับนี้นะครับ ดับ พอเบิร์นมาควัน โอเคเงียบนะครับมาดูเครื่องนี้บ้าง เอ้า อ๋อ ก็ถือว่าโอเคนะครับเร่งติดมือใช้ได้นะครับ ไอ้น้องลองเทกำลังตัวนี้หน่อย ตัวนี้150นะครับไล่ข้างนะครับแต่ว่าปั๊มฉีดรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับสังเกตควันนะครับจะไม่มีเลยนะครับ เนี่ย เบาขัดใจไม่ได้
เบาไม่ได้
จะเบาตึ้งๆเลยไม่ได้ แต่
ถ้าเปลี่ยนแล้วหาย
ใช่อาการลูกปั๊มมันเริ่มไม่ค่อยดี ตัวเนี้ย
เปลี่ยนลูกปั๊มไม่หายต้องเปลี่ยนฉีดพร้อม
ไออาการเดินเบาสนิทไม่ได้นะไปลูกปั๊ม
เปลี่ยนลูกปั๊มอย่างเดียวได้
ก็ลองดูได้ลูกปั๊มอ่ะ
เปลี่ยนลูกปั๊มเลย
แต่เขาบอกให้เปลี่ยนลูกปั๊มใหม่เลยเอ้าลองดูดิ เพราะว่าเสียงมันเงียบเงียบจัด
มันไม่ออดเลย ไม่เอาเลยไอ้รอบสามดับ
นี่ก็ยกเยอะเกินนะเนี่ย ไอ้ต่อแก้แล้วใช่ไหม
เป็นมือนี่
แต่ก็หมุนเบา โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนลูกปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับมาดูลูกปั๊มนะครับตัวนี้เป็นปั๊มแท้นะครับ ยันมานะครับปั๊มแท้ต้องมีกาโลโก้ยันมานะครับที่ตัวเหล็กนี่นะครับเอาแกะได้น้อง ลื่นเหลือเกิน มา นี่นะครับ ของแท้นะครับอันนี้นะครับไม่ได้วาดเองนะครับ มีมาจากโรงงานนะครับ
มีตอกเลย
แล้วของเดิมไปไหน
ให้เป็นที่ไหน
พี่ดูของเดิมหน่อย ไปไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> ก็ลูกปั๊มเดิมก็น่าจะคู่ตัวเลยทั้งเนี่ย นี่ครับมันไหม้นะครับนี่นะครับซีดเลยนะครับ ก็อาการเดินเบาไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกปั๊มดูนะครับ มันจะกระแทกมากเลยเดี๋ยวฝืด
มันจืดเลยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ลูกปั๊มเรียบร้อยนะครับอ้าวลองดิ มีเสียงบ้างไหม นี่ ไม่มีเสียงเลยไง อ้าว ล็อกไว้ล็อกไว้ อ่ะลอง test กำลังให้หน่อยดิ จากที่ลอง test เมื่อกี้นะครับเหมือนมันจะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะครับ จากลูกปั๊มเดิมนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับนี่ พอเบาหน่อย ลองดูประมาณนี้ ค่อยๆ นะครับนี่สู้นะครับ ปั๊มมันขึ้นดีอยู่นะครับ ได้ไหมช่างตอง
ได้ทุกคัน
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 ดีไปดีไม่รู้ ลองใหม่ลองใหม่ทีนี้ นี่นะครับสู้นะครับ พอโอเคนะครับ ก็ สรุปแล้วจะได้นะครับก็เดี๋ยวให้เจ้าของลองไป test ดูนะครับ เกือบจะคิดว่าจะโดนหัวฉีดอีกหัวแล้วไงเมื่อกี้ <laughs> ระดับนี้ไม่ต้องใช้ได้นะครับควันเพลินอะไรไม่มีไหลนะครับ ถ้าควันเริ่มไหลเปลี่ยนปั๊มใหม่แล้วยังไหลก็น่าจะต้องสำรวจหัวฉีดด้วย <laughs> โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ